สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้มาเร็วในจักหน่อยแต่ว่าก็ใกล้สิถึงเวลาแล้วเลยบ่โดนเนาะค่ะ อากาศรู้สึกว่ามื้อนี้ฝนสิตกทุกคนค่ะ อืม ออกมาแต่เช้าก็สิเจอประมาณนี้เนาะ โอ้ย การเริ่มงานมื้อแรกบ่อยากพากเลย <laughs> เฮ็ดงานมื้อแรกผ่านไปทุกคน บอกเลยว่าเป็นเป็นโรคโควิดนี่ อ่า คือจั่งอาการมันสิหอบอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ฟังน้ำเสียงตอนนี้ก็ยังรู้สึกเลยนะคะ ว่ามันแบบเป็นแฮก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 อยู่ในลำคอเราอยู่ อืม แต่ว่าแก้หยังบ่ได้หลายเนาะค่ะ มามื้อแรกโอ้ย บุกเบิก มาเจอคนเบลเยียมขี้คร้านเฮ็ดงานทุกคน มุ้ยบอกเลยว่า หายป่วยบ่ทันได้หายป่วยนี่ข้อยก็ต้องได้ซักกระตุกคือเก่า ก็ญ้อนเขาได้โทรตามเราเพราะหยัง เพราะว่า เว้าง่ายๆโลดเขารู้เลยว่าการเฮ็ดงานของคนทางนี้นั่นบ่อยาก บ่อยากร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ เฮ็ด อ่า ไปที่แต่ละมื้อแค่นั้น บ่ได้แบบว่าจริงจังอิหยังกับมันมากมายกับงาน เจอมื้อวานข้อยเทิงเหงื่อซากเทิงหอบนั่นล่ะค่ะทุกคน หมู่พวกเขาก็หลั่งมาแล้ว เตรียมพร้อมที่จะเข้างานแล้ว แต่ว่าก็อดทนเอา สู้ต่อไปค่ะ ลมหายใจบ่ทันได้สิ้นนะ ไปต่อ <laughs> หายกว่านี้เอาโลดเดียวนี่ มันหยังดอก คุมื้อนี้เราก็ต้องหาเวียกหางานเฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่เรือนซื่อๆก็บ่ได้ มันเป็นจั่งใดล่ะ มันก็เป็นหงอยๆเนาะ มันบ่ได้ชินคือจั่งตั้งแต่เข้าแต่กี้ ตั้งแต่เริ่มต้นมาอยู่เบลเยียมใหม่ๆ คุมื้อนี้มันก็เปลี่ยนไปเนาะค่ะทุกคน อืม แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งว่าเป็นจั่งใด หมู่เขาก็ถามข่าวคราวอยู่ว่าเป็นจั่งใดสบายดีบ่ว่าซั้น โอ้ย บ่ได้ตอบ <coughs> เทิงเฟซเทิงอันนี้นั่นก็ขอโทษขออภัยอีหลี ถ้าเขาเฮ็ดงานแล้วมุ้ยก็ได้อ่านแต่คอมเมนต์นะคะ บ่ค่อยได้ตอบผู้ใดก็อย่าน้อยใจเด้อค่ะ เพราะว่าอ่านเบิดทุกคอมเมนต์อยู่นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่ามุ้ยบ่ได้ตอบ ก็ต้องขอโทษขออภัย แต่ให้แจ้ง แจ้งให้ฟังว่า เออ ได้เห็นแล้วนะคะ ทุกข้อความ แล้วก็ คือจั่งว่าล่ะ เวลาเรามันก็เริ่มแบบจำกัดแล้วนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานนี่ก็ เอ่อ ว่าสิแบบคือเตรียมพร้อมกับการที่แบบว่าเราสิ <coughs> โอ้ย หลังจาก อ่า หายเจ็บเป็นเย็นอุ่นแล้วก็สิได้รีดผ้ารีดแพร ปรากฏว่ามันก็ต้องจั่งใดล่ะ ต้องอดทนเอานะคะ <coughs> ต้องรอเบิ่งก่อน ว่าสิได้ส่ำใด เพราะว่ามุ้ยก็พยายามสุดๆแล้ว เสื้อผ้าก็กองกันในจูนพูนเลยแหละทุกคน อืม โอเคเนาะ คลิปนี้มุ้ยมาแบบสั้นๆ แป๊บเดียวคราวเดียวเนาะค่ะ เพราะว่ารีบเข้าทำงาน แล้วเดี๋ยว อ่าบ่แน่บายบาย ได้พ้อกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน นี่แหละ อากาศก็สิครึมๆ ฟ้าก็สิเป็นมัวๆในจักหน่อย ทุกคนคะ ไปละ อยู่บ่ได้โดนแล้วนะคะ ถึงเวลาของงานแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ